สวัสดีค่ะ พบกับบัวฟองเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคืออ้วนขึ้นเรื่อยๆเนาะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นไม่อ้วนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าน้ำหนักยังคงที่อยู่นะคะ ยังไม่ขึ้นแบบกระโดดขึ้นมากกว่าเดิมแบบเนี้ย <laughs> ยังภูมิใจในตัวเองอยู่ที่ยังคงน้ำหนักแบบ 49 อยู่นะ น้ำหนัก 49 แล้ว วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย มีใครจำได้บ้าง วันที่ 18 เดือน 3 <laughs> เป็นวันอะไรนะ ถ้าคือแบบว่าถ้าจำได้นี่ดูบัวฟองทุกคลิปแน่ๆเลย ถึงจะจำได้อะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้เราจะจัดงานทุกปี เกือบทุกปีหรือเปล่า ไม่ได้เว้นแบบปีไหนนะคิดว่า อุ้ยตกใจ ขวัญมันแบบ อ้าว ถ้ามาก็ว่า อยู่ไกลๆแหละ บอกมาว่ามาแล้วนะอีกด้วยแบบพอเข้ามาแล้วตกใจ ขวัญอยู่ไหนก็ไม่รู้ ขวัญเอ้ยขวัญมา วันนี้ก็คือจะจัดงานฉลองวันเกิดให้กับน้องเหมยนั่นเองเนาะตอนนี้ก็นางก็ยังไม่รู้นั่นเอง มาดูกันนะคะ นางจะดีใจขนาดไหนเนาะ และแล้วอีกอย่างก็คือนางจะทำตัวแบบเงียบๆแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่วันเกิดอะไรเงี้ย แต่ว่าเพียวฟองแอบรู้ว่าวันนี้วันเกิดนาง จริงๆก็เผลอจะเผลอลืมไปแล้วแหละ แต่พี่หลงตุ้ยมาบอกนะคะ ก็เลยจำได้ น้องเหมยก็กลับแล้ว นางน่าจะแบบว่ารู้ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเราอะเอาของกินไปทำที่บ้านเขา <laughs> อยู่ๆก็ทำของกินอาจจะแปลกอยู่ แต่ว่าก็เพิ่งกลับไง เดี๋ยวตอนนี้เราแกะเค้กแล้วก่อน เดี๋ยวเราจะแบบแกล้งแบบเรียกนางมาอะไรเงี้ย ว้าว ดูดิ น่ากินมาก นี่ ชื่อนะคะ นางหมวย ภาษาพม่าเฮ้ยช่างแกะอีกค่ะ เดี๋ยวให้พี่หลงตุ้ยไปถ่ายข้างบน เดี๋ยวบัวฟองจะเอาไปข้างล่างนี้ไปจะเอ๋โอเค แผนจะสำเร็จไหมนะคะ ไปดูกัน ปักสองอันได้สิเนาะโอเค จะวางตรงนี้แป๊บนึง นางเหมย เหมย อีเหมย มาจ่อยพี่เอาพักกัน อีเหมยมาเลยอีเหมยอ่ะตัน ตายตายแฟนจะแตก แม่นางจะแอบไปบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาหรือยังวะ น่าจะไม่มาเพราะว่าได้ยินเสียงอยู่ข้างบนอยู่ จะสุดแล้วจะสุดแล้ว มาได้ยังคะเนี่ย โอ้ย ยังไม่กินข้าวอยู่ เงียบเลยทุกคน ร้อน เฮ้ยไม่มา ปิดกัน ไปเลยดีกว่า ขี้เกียจรอ ไปเลยดีกว่าเนาะ ไปที่บ้านนู้นเลยดีกว่าทุกคน นางไม่มา ประมาณนี้ ไปเลยไป มีถ่ายด้วย โอ้ยแก Happy birthday <laughs> อีดอกกินข้าวอยู่
วันเกิดใคร
วันเกิดกระบึ้งไง วันที่ 18 เดือน 3
วันที่
ไม่ใช่เหรอ
24 มีนา
ในมะปุติซ้ำ18วะ ผิดเหรอ
เดือนแม่เป็น24 มีนา
โอเคเออนั้นก็เป่าแล้วก็วันนั้นก็ไม่เป่าอีกแล้ว <laughs> ทำไมอ่ะในมะปุติซ้ำตรง
ใช่ว่าจริงใช่
มะปุติใจเออ
อะไรผิดอ่ะไปดูที่ไหนมา
เนี่ยไปเอามะปุติมาโชว์เลยบัตรประชาชนอะ
ไม่ก็ ใช่ ก็คือ
เป่าก็ได้
ยังไงอ่ะแม่บอกให้อะไรอ่ะเดือนนั้นมันเป็น
เออเป่าไว้ก็ได้เนี่ย
เออเดือนหน้าไม่ได้เป่าแล้ว
ไม่ได้เป่าแล้ว
ใช่
อะไรอ่ะ
อธิษฐานว่าไงอะ โอ้โหเหมือนอุตส่าห์เรียกแบบเฮ้ยไม่ก็ไม่ไปเลย
งง
ตัดครึ่งสีเจียงเลยตัดครึ่ง
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบอย่าไปตัดจานถ้าตัดจานเละเหมือนตัดครึ่งจี เห็ดอีลง ลงเอออย่าก่อมาตัดฝักตรงนี้อ่ะ ใช่ เต็กลงสิ โอเค ตื่นเต้นไหมเนี่ยตกใจไหมเมื่อกี้
ตื่นเต้นตกใจจริงวันเกิด
คือจริงๆอ่ะฉันจะเรียกเธอไปข้างล่างแล้วก็จะเฮ้ยแหละ
อ๋อ
Happy Birthday อะไรเงี้ยแต่เรียกไม่ไป <laughs> อันแม่คนนี้ก็คือ เราก็คือบอกว่าให้น้องเหมยไปช่วยเอาผักน้อยอะไรเงี้ยเพราะว่าจับไม่ไหวอะไรเงี้ยคนนี้ก็คือโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันน้องเหมยกินข้าวอยู่เดี๋ยวพี่ไปช่วยเองว่ะวิ่งไปแล้วก็ไล่กลับมา
แล้วก็เห็นจริง
แผนจะแตกก็กลัวแม่เธอเนี่ยแหละตลอดเลย <laughs> แผนแตกตลอดก็คือมัน
เหมือนปีแรกๆคือตกใจแม่ไม่บอกอันนั้นคือแผลไม่แตก
ตอนไหน
ปีแรกๆที่ได้โทรศัพท์
เหรอ
ใช่
อ๋อแต่ว่าทุกปีก็คือแอบแบบ สงสัย แปลกๆอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
มาลูกผมมากินนะ มาเลยว้าวโอเค เอาเลยให้แม่ก่อนเลยแม่เอามะพร้าวอ่อน
อ่อน
คือกำก็เอาบานหลงกับปันปุตตานันเข้าเลยป้า
มา
มากินกันแน่
กิน
กำก็น่าใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้
เดี๋ยวนะ <laughs> ต้องบินเอา
อร่อยมากเลย
มันมะพร้าวเนาะมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน ของชอบของชอบ
ของชอบพี่พอง
<laughs> สั่งมาให้เด็กกินหรือเปล่า
<laughs> มันเหมือนคนพ่อเหมือนกันอร่อย
กินด้วยกันนะคะวันเกิดน้องเหมย เพิ่งจัดขึ้นในวันที่18
เฮ้ย
เดือน 3นะคะ2024
ไป
อายุ
14
งั้นเราก็คืออยู่มานานแล้ว ไม่ต้องพูดถึง โอ้โห น่ากิน ผักแบบเขียวๆไม่มีนะคะ <laughs> ที่สวนก็ไม่ค่อยมีผักอะไรแล้วเนาะ ว้าว เร็วๆ
我是我
ไหน
มันพอดีแล้วห้องที่มันหนังนี่อะไรเดี๋ยวพี่เราที่อยากมันถึงไป
นี่ว่า
ไม่รู้
ห้องเกินกว่าได้มะ
โอ้เดียน
สักอะ
ผมต้องตั้งใหม่
อย่างเงี้ย